ฮะ ซ่อมแอร์ คอยร้อนรันแล้วนะครับ คอยเย็นทำงานปกติคอยร้อนทำงานปกติก็เตรียมล้างนะครับ กระแสปกติน้ำยาก็ น้ำยากำลังจะขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะ speed เต็มที่หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นะ เดี๋ยวรอดูระบบน้ำยานะครับว่าจะผ่านไหมนะครับ ไม่ผ่านก็แค่ เติมนะครับ กำลังไหลขึ้นนะ อินเวอร์เตอร์เขาก็จะ speed หนักหน่อยนะครับ ช่วง speed น้ำยาก็จะตกลงนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 120-30 นะ speed หนักๆนะ R32 นะครับ ท่อกำลัง เป็นเกล็ดหิมะนะครับ <laughs> กระแสยังไม่ได้เลยครับกระแส คอมยังไม่ speed เลยครับ เริ่มมีเสียงคอมแล้วครับ ดูไปเรื่อยๆครับคลิปนี้จะยาวๆเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับตอนนี้ครับคอมน่าจะทำงาน ประมาณ 50-60% แล้วฮะ น้ำแข็งก็จะเจือจางหายไปนะครับเพราะว่าน้ำยา ใกล้จะได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ประมาณ100นะครับ น้ำแข็งหายแล้วครับ กระแส 3.5 นะ เอ็มเพจ 5 แอมป์นะครับเพราะแอร์ 12,000 นะฮะ ก็จะกินประมาณ 4 แอมป์นิดๆครับ ตามความร้อนด้วยครับตามอุณหภูมิความร้อน ภายนอก ครับ ตอน test ก็ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับก็เป่าฝุ่นออกเฉยๆนะฮะ เย็นเจี๊ยบนะฮะนี่น้ำยานะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้115เป็นเพราะอากาศเย็นนะครับตอนนี้ศรีสะเกษก็อุณหภูมิช่วงกลางคืนก็ยังเย็นอยู่นะครับถือว่าเย็นอยู่ ลมก็แรงครับ นะครับ ยาวๆครับคลิปนี้ 120 125 120 125ครับแล้วขึ้นไปเรื่อยๆครับ อาจจะถึงประมาณ 130 นะครับ ขั้นตอนการ test แอร์ก็ ประมาณนี้ครับ ครับผม test แอร์วันนี้ก็ขอ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับแอร์เย็นไม่มีโค้ด error code อะไรก็จบแล้วครับพี่ ยัง speed อยู่นะครับคอมนะฮะ ยัง speed ขึ้นได้อีกนะฮะ น่าจะมี 4 แอมป์นิดๆนะครับ น้ำยาก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอากาศเย็นนะครับ ฉ่ำมากเลยนะครับแอร์แคเรียตัวนี้ครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ ไอ้ร้อนก็ร้อนอยู่ตรงนี้ฮะไอ้เย็นก็อยู่ตรงนี้นะครับ test ไม่นานฮะใช้สาย ชั่วคราวนะครับ เจี๊ยบครับ ให้ดูรีโมทฮะ นี่ที่บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเผื่อทำไปแล้วเสียเที่ยวนะครับ ฟังก์ชันก็ใช้ได้นะครับ สวิง ปิดนะฮะ อ๋อลืมปั๊มดาวน้ำยานะครับ โอเคครับเดี๋ยวปั๊มดาวครับ